วันนี้เราก็มาให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะจ๊ะ ให้พ่อเป็นคนให้น้ำขึ้น เมื่อน้ำขึ้นพี่น้องคุณนะ น้ำขึ้นเขากั้นดินแล้วนะจ๊ะ น้ำแดงเลยจ้ะ นี่ ให้อาหารปลากับหมูเด้งครับ นี่ น้ำขึ้นคักเนาะ
อืม นี่เนาะ
มาให้อาหารปลากันจ้า ลงมาเลยหนู มันมันลอยไปทางพุ่น
น่าจะน้ำอะไร
เออ น้ำมันไหลไปทางโน้นใช่ไหม
อืม
อ๋อ น้ำมันไหลไปทางพุ่น ขนมกันลอยลอยไปทางพุ่น อู้นกกระไร
มันอะไรมันอะไรนะ
อืม เราต้องโยนไปตรงโน้นแล้วมันก็
ต้องมีเหรอ ต้องมีตัว
พุ่น
ต้องมีสิเนาะ
มันกำลังไป ก็สิไหลมาผีเปีย พุ่นล่ะ ที่วัดบางพังนะคะ นี่ บรรยากาศค่ะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารนกพิราบด้วยนะจ๊ะ
เรียนมาเป็น
น้ำมันขึ้นคักเนาะ
แต่นกก็มันกินนก
หมอแม่สิเอาขนมปังให้นกไง
มันอยากได้หรอมันกินนี่แหละ
ว่ากินมันสิบ่มากินยามแม่ให้พอแล้วนั่นน่ะ
มาคือเรามาคือ
มันบ่เอาหันเห็นบ่มันบ่คือขนมปัง
นี่
มันบ่กิน จะเอาให้มันเด้อ
นี่ก็
เอ้ย โอ้มาเยอะแล้วพ่อ
อืม
มา มาเยอะแล้วมาเยอะแล้วโอ้
มันจะจะได้กินก็คือ
หมูเด้งไหม เดี๋ยวหมูเด้งเลยแม่แม่แม่จะพาทำคลิป
มันบ่กินนี่ขนมอันนี้ มันละลายลงไปน้ำหนัก
เฮ้ย
นมมัน
ผู้ใดมา
อ๋อกินเลย
อืมกินแม่หลายแล้วพุ่นน่ะ อันนี้หลายเลยพุ่นน่ะ อืม
บัมบูเอาไป เราจะได้กินก้อน
อืม
จิ้มเลยก้อน
พ่อคือบ่ดึกกันลงเท่าละหน่อยๆบีลงบีลงมันว่าแม่เบิ่งมันหยาดกัน
หน่อยจิ
เออ
เดี๋ยว
จงไว้ให้แม่หนึ่งเด้อ แม่จะเอาไปให้นก
น้ำขึ้นยึดยึด
น้ำไหล
นี่
เออ เอ้ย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 
โอ้ยไม่ได้กินแล้วหรอเนาะ
เอ้ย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 
กินไหม โอ้แดงไก่ที่ดูเอาเอาไป กินกินมาหอดแล้ว กินเนาะกิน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 นั่นละ เอาโหแม่เปียไป
เยอะมากเลยนะคะ
กินวะไปกินวะไปวะเอาไปเยอะไป ตามกันมันได้วะเออ
ดู ดูข้างบนค่ะ อันนั้นนกนะคะ ดูมันรอมันรอกินขนมปัง น้ำขึ้นแดงจึ่งขึงเลยจ้าน้ำไหลไปทางโน้นนะจ๊ะ ดูนกสวยมากเลยนะ
กินตัวกู ทั้งมันเป็นแพงไงๆเนาะแม่โยนลงมันจะได้กินตัวกูเนาะเนาะ
เออ
ได้กันเอานกกินไปเอาหน่อยกิน
อย่าทำอย่าทำพ่ออย่าทำ
กินไป
พ่อบอกว่าอย่าเพิ่งเอาให้มัน
ไหนกินเลย
นานแม่เลยสิบ่ได้เฮ็ด
เก็บมันมากินคือเรา
เต
เออ
อันนี้ให้นกด้วยนะคะ
เดือดกินมัน
ลงมาลงมาบนหลังคาลงมาแล้ว อืม อืมอู้ หมูแดงหมูแดง <laughs> เป็นหมูแดงแล่นไป หมูแดงแม่จะปล่อยแม่จะปล่อยมึงไป หมูแดงแม่จะปล่อยปลาแล่นเข้าไปหานกเด้อ ไปเร็วๆมันมากินอันนั้นแต่พอ มันมากินอันมันมากินขนมมันกินแต่ขนมปัง แต่ถ้าพี่แม่หมูแดงหมูแดงมาทางนี้ บอกหมูแดงไปทางนี้ นู่นนู่นนู่น นู่น ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม นั่นน่ะ ไปไป เฮ้ หมูแดงมาให้อาหารปลากับมาให้อาหารนกครับ หมูแดงมาให้อาหารปลากับอาหารนกครับ หมูแดงมาให้อาหารปลากับอาหารนกครับ หมูเด้งมาให้อาหารปลากับอาหารนกครับ ดูนกข้างบนหลังคา ลงมากินนะเดี๋ยวฉันจะเอาให้เอ้ย โอ้
มาเดี๋ยวจะปล่อยไป
มันหลุดไปแล้ว
มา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 
มันหลวม
ไอ้ที่มันที่หนี
หมดแล้วค่ะ
ได้ละ
แล้วค่ะบรรยากาศจ้ะ
มันจังไหนล่ะ
ฉีกออกอันแกะอันนี้อัน แกะอันนี้ออกกันแล้วกัน
มา มา
นี่จ้า บรรยากาศยามเย็นนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ น้ำไหลแรงมากเลยนะคะ
ไม่ใช่เป็นก้อย
เออเออ
ตัว
มันหลวม
เรียกว่าไป อันนี้
จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ามื้อนี้มาให้อาหารปลากับอาหารนก ไว้พบพ้อกันใหม่รายหน้าคลิปหน้าจ้า